เพื่อนเยอะไปหมดนะ
ระวังรถระวังรถ
你好，这边可以点单，支持微信跟支付宝。
อันนี้ 38 หยวนนะคะ เขาน่าจะเข้าใจที่เราสั่งผิดเพราะเมื่อกี้เราดูไว้ 41 หยวนว่าเป็นคนละเมนูกัน แต่มันเป็นกาแฟขมๆ ก็ไม่แย่นะ แต่ก็ไม่ใช่ที่เราอยากกินนะ นี่เถอะเครื่องจะออกแล้ว ที่อะไร หิวมากเลย